สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้ผมอยากสินำเสนอการอยู่แบบพอเพียง ซึ่งพอดีผมเองได้รูปภาพเก่าสมัย 30 ปี ประมาณ 33 34 ปีตอนนั้น ผมก็เป็นเด็กน้อยอยู่น้องผมก็ได้บวชเรียน บ้านผมก็ยังเก่าๆโทรมๆซึ่งมีอาชีพหลักคือการเฮ็ดเกษตรกรรมนี่ครับเฮ็ดไร่เฮ็ด บ่มีไร่ดอกเฮ็ดนา แล้วก็ปลูกผักอิหยังเลี้ยงตัวเองมาท่านก็สิเห็นว่าบ้านผม ก็เป็นหลังแบบ น้อยๆแบบ ตอนนั้นยังหาเงินยากอยู่ครับ แต่มาเบิ่งปัจจุบันนี่ปี 63 มันต่างกว่าเก่าไปส่ำใดตามผมมาได้เลยครับ ครับ ท่านก็จะเห็นได้ว่า เกษตรของเราเนี่ย เราอยู่แบบพอเพียงเฮ็ดแต่ นา ชีวิตความเป็นอยู่เราบ่ได้แย่ลงเดะครับผม ท่านก็สิเห็นว่าแต่ก่อนบ้านผมก็เมื่อ 30 ปีที่แล้วมันก็ยังเก่าๆโทรมๆแต่เดี๋ยวนี้น่ะ มันก็พัฒนาปรับปรุงขึ้นมาตามยุคตามสมัยเราก็สามารถสร้างรายได้สร้างที่อยู่อาศัยให้ทัดเทียมบ้าน ผู้อื่นบ้านเมืองผู้อื่นนะครับ ที่ว่าเขาเฮ็ดอาชีพอื่น เขาพัฒนาจั่งใดเราก็พัฒนาตามเขานะครับ บ้านของผมเองนี่เป็นครอบครัวใหญ่ ก็อยู่กัน แบบ เป็นมีลุงมีอาวมี อามีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องแต่ตอนนี้บางท่านก็เลยได้ล้มหายตายจากครับ อันนั้นก็สิเป็นบ้านของลุง แล้วก็สวนอีก หลังนี่ก็สิเป็น บ้านของพ่อของแม่ครับผม แล้วเวลากินข้าวนี่หมู่ผมสิ มากินอยู่หม้องเดียวกันเดะ หม้องต่อเทิบจากเล้านี่แหละ นะ นี่ครับวิถีชีวิตแบบพอเพียง ที่อยู่กันมาตั้งแต่ รุ่นปู่รุ่นย่า มาฮอด ปีนี้ก็ปี 63 ครับ ยังอยู่ใช้ชีวิตแบบเก่าๆแต่จากบ้านหลังน้อยๆก็เป็นหลังใหญ่ขึ้นเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันหาเงินง่ายครับ ครับวิถีชีวิตของไอ้ หมู่ผมนี่ก็ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย สมัยแต่กี้น่ะมันเลี้ยงได้เป็น20-30 ตัวแต่เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ประมาณ 4-5 ตัวเพราะเลี้ยงหลายบ่ได้ มันบ่มีหม้องเลี้ยงไปเลี้ยงที่เขาเจ้าเขาเจ้าก็ จับครับเดี๋ยวนี้เขาปรับเขาบ่ให้ละล่วงละเลยเข้าไปในที่ของเขา นี่ครับทั้งพู้นก็สิปลูก กอไผ่ไว้หนึ่งกอไว้กิน หน่อไม้ครับนี่ก็เป็นฟืน ไว้ใช้ไว้สอยไว้หุง หาอาหารต้มข้าวหุงข้าวไปจั่งซั้นล่ะครับผม นี่ครับ เห็นบ่ครับ ทางพุ้นก็สิเป็นคอกไก่ของผมครับ อันนี้คือ YouTube ตัวนี้ผมได้นำเสนอนี่ครับ ผมอยากให้เบิ่งว่าชีวิตความพอเพียง พออยู่พอกินนี่ มันบ่ได้ว่าหมู่เฮาต้องย่ำแย่ลงเดะ บ้านเมืองพัฒนาไปจั่งใด เฮาก็พัฒนาไปนำเดะ เนี่ย เห็นบ่ครับ ไก่ครับผม เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งว่ามันเป็นไก่นี่คือคอกไก่ไข่ นี่ครับ เห็นยังครับผม นี่ครับ ไก่ไข่ผม อันนี้มันก็ไข่ตัวเดียวเนาะ <laughs> นี่ครับ เห็นบ่ครับ พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องย้านอดตาย ถ้าเฮาอยู่แบบพอเพียง ฮะ นี่ พอออกจากคอกไก่แล้ว เฮาก็ต้องอยู่ซื่อๆบ่ได้เด้ครับ ถ้าเฮามีหยังเฮาก็ต้องเฮ็ดไป หาเงินไป ดีกว่าอยู่ซื่อๆ ถ้าอยู่ซื่อๆมันบ่ได้อิหยังดอกครับ สิบ่มีเงินมีรายได้ เฮาสิพัฒนาไปบ่ทันหมู่ สำหรับจุดนี้ก็เป็นคอกกบของผม โอ้ ต้วมเตี้ยมเตี้ยมเตี้ยมครับ เห็นบ่ กบตัวน้อยๆ กบครับนะ เห็นยัง อันนี้สิเป็นคอกกบน้องผมเลี้ยงเอาไว้ฮะ นี่ครับ เฮาก็สิบ่อึดอาหารการกิน ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นไอ้คอกหม่องเลี้ยงหนูครับ หนูมันสิอยู่มุมๆพุ้นครับ หม่องมืดๆพุ้นล่ะครับผม ครับ เห็นบ่ พ่อแม่พี่น้องที่สิมาอยู่บ้าน หลายคนอาจสิคิดว่า มันบ่มีแนวเฮ็ด มันบ่แม่นครับ บ่อึดครับ แนวเฮ็ดอยู่ในชนบทของเฮา เฮาเลี้ยงไก่ก็ได้ บ่อึดแนวกิน นี่แหละครับ อาหารการกินเฮาปลูกทุกอย่างที่กินได้ แต่ก็เลี้ยงทุกอย่าง เหลือนั่นก็ขาย สร้างเป็นเงิน สร้างเป็นรายได้ สบายครับ บ่ต้องห่วง เฮาสามารถที่สิสร้างรายได้ให้เทียบทันผู้อื่นได้ บ่แม่นว่าเฮาสิจนลงเด้ ความพอเพียงนี่มันบ่แม่นว่า คือเฮาสิใช้สุรุ่ยสุร่ายเนาะ เฮาก็ต้องฮู้ประหยัด อดออม ค่อยกินค่อยใช้ แล้วก็อย่าขี้คร้านครับ ให้ขยันไว้ครับผม ครับ แล้วผมสิพามาเบิ่งอีกหม่องหนึ่งฮะ น้องผมก็ได้เลี้ยงไอ้กุ้งครับ เป็นบ่อกุ้งครับ ท่านก็จะเห็นว่าการแบ่งสรรปันส่วนเนี่ย มันก็สิ มีเทิงคอกควาย มีคอกไก่หม้องเลี้ยงไก่เลี้ยง กบเลี้ยงหนู นี่ครับ มาส่วนบริเวณนี้ก็สิเป็น บ่อกุ้งครับ แล้วก็เลี้ยงหอย เห็นบ่ครับเฮาสร้าง แหล่งอาหารของเฮาได้อยู่หม้องบ้านก็ได้บ่จำเป็นต้องไปหากินในทุ่งในท่าก็ได้นี่ครับเป็นหม้องเลี้ยงกุ้ง ครับ เห็นยังครับผม เลี้ยงเป็นบ่อเลี้ยง กุ้ง เนี่ย ฮะสร้าง กุ้งนี่เป็นกุ้งกามกาม พูด สิเห็นบ่ครับมัน อยู่พุ่นฮะ สิพาให้เบิ่งชัดๆนะ ครับ นี่ครับกุ้งโอ้เห็นบ่เห็นบ่นั่นนะครับเห็นแต่กล้ามมัน นั่น ครับให้ มันก็เลี้ยงบ่ยากเด้ครับผม ส่วนนี้ก็สิเป็นบ่อ เลี้ยงหอย มีทั้ง หอยเชอรี่ กับหอยปังเดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาให้เบิ่ง อันนี้จะเป็นหอยเชอรี่เหลือ บ่ได้เลี้ยงมันดอกครับพอดีเอามาใส่เบ็ด น้องผมว่าซั่น มันสิต่างจากหอยปังเด้เบิ่งปากมันสิใหญ่ๆลักษณะ หอย เชอรี่นี่ปากมันใหญ่ โอ้อย่าให้มันลงไร่ลงนาเด้อครับ ต้นเขานี่มูลอุ้ยปุ้ยเลยเด้หอยชนิดนี้มันกินเก่ง ครับอันส่วนตัวนี้เนี่ย มันก็คือหอยปัง ครับ มันสิต่าง จาก หอยเชอรี่ครับผมลักษณะปากมันสิบ่ใหญ่ ฮะเนี่ย เทียบกันแล้ว หอยเชอรี่กับหอยปังเห็นบ่ ลักษณะโครงสร้างมันต่างกัน ครับลักษณะปากมันก็ต่างกันนะ บางนี้ปากใหญ่ กินเก่ง บางนี้ปากน้อย ฮะ นี่ความอุดมสมบูรณ์ของ ทางบ้านผมก็ยังมี นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮะ ทางนั้นก็สิเป็นกอไผ่ไว้กินหน่อไม้เนาะ ฮะ เป็นจั่งใดล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับ คลิปนี้ ผมก็ได้พาพ่อแม่พี่น้อง ได้ เที่ยวชม ความพอเพียง ได้เห็นภาพเก่าๆสมัย อดีตเมื่อ33ปี35ปีที่แล้วเนี่ย ตอนนั้นบ้านยังโทรมๆเพราะว่าเงินมันยังหายากอยู่ แต่สมัยซุมื้อนี้เงินมันหาง่ายให้แต่ขยัน เฮาสร้างอาชีพสร้างรายได้ขนาดชีวิตครอบครัว ของ ปู่ย่าตายายของผมนี่พาเฮ็ดเกษตรมา หมู่ ผมเองนี่ก็ยังสามารถที่สร้างรายได้จากเกษตรได้พัฒนาจากบ้านหลังที่น้อยๆจนมาเป็นหลังที่ว่าก็บ่น้อยหน้าในสังคมของสังคมไทยเราล่ะเนาะ ก็อยู่ในสังคมได้ บ่มีว่าจนลง ด้วยความพอเพียง และขยัน อดออมประหยัด และก็ขอสวัสดีครับ